Welcome to คนหลงทาง Channel Let's go. สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับกับคนหลงทาง Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาเจ้าชายเย็นกลับมาทำงานเหมือนเดิมครับผม หลังจากสองคลิปที่แล้ว ก็จอดไว้แล้วก็ขับ สิบสอง ล้อ เอาเครื่องจักรขึ้นไปส่งที่เมืองคองนะครับ ก็มีหลายท่านได้สอบถามเข้ามาว่าเจ้าชายเย็นไปไหนครับ ไม่ไปไหนครับ เจ้าชายเย็นก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็เลยพามาดูการทำงานของผมครับ กับเจ้าชายเย็น เช้านี้ก็ขึ้นไปใส่หินครับ เป็นเรื่องปกติของเจ้าชายเย็นครับผม ขึ้นไปใส่หินที่โรงโม่วันนี้ปลายทางของเราก็ที่แคมป์คนงานครับผม ปลายพาดอำเภอเชียงดาว ก็มาตักหินที่โรงโม่เหมือนเดิมครับ เช่นเคย วันนี้ก็มีโอกาสได้เจอกับสุดหล่อครับ ร้อยโทครับ ร้อยโทยิตก็ทักทายกันเป็นธรรมดาครับ ก็ตามภาษาของเขาเรียกอะไรอะ <laughs> สหายสายบรรทุก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไป
ครับผม
เดี๋ยวขึ้นเชียงดาวด้วยปะ
สามสี่ครับ
ครับสิก็แอบมาจอดคู่สุดหล่อของร้อยโทยิตเขานะฮะ พอมาจอดคู่กันนี่ทำเจ้าชายเย็นผมหมองไปเลยเนี่ย สุดหล่อของร้อยโทเขาขนาดเคอะเคอะนะเคอะเคอะยังแจ่มครับ ครับผมหลังจากใส่หินเรียบร้อยนะครับ ก็ขับมาตามเส้นทางเดิมๆนะครับผม ขับเรื่อยๆ วันนี้ไม่รีบครับ อากาศค่อนข้างจะปลอดโปร่งแจ่มใสครับ ก็เป็นธรรมดานะฮะ กลับมาก็เจอมิตรสหายสายบรรทุกของเราครับ ก็ทักทายกันหลายๆคนครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมากับเส้นทาง ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ มาดูนอกรถนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะปลอดโปร่งครับผม ท้องฟ้าแจ่มใส วันนี้มีแดดด้วย แต่ข้างหน้าเรานู่นเหมือนจะครึ้มๆนะ สังเกตมองดูข้างบนเหมือนจะครึ้มๆหน่อยๆ เส้นทางนี้เป็นเส้นทาง ธรรมชาติที่มีวิวที่สวยงามอีกเส้นทางหนึ่งครับผม โอ้โหดูยอดภูเขานะครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับเป็นบรรยากาศ ที่ ฤดูฝนจะเห็นได้นะเขียวขจี แล้วก็บนยอดเขาก็จะมีเมฆ สวยงามครับสวยงาม ผมก็อีกคนหนึ่งครับที่หลงไหลกับธรรมชาติที่สวยงามนะ นี่ครับภูเขาอยู่ข้างหน้าเราสวยตระหง่านตา ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะถือโอกาสนี้ ขอบคุณ หลายๆท่านนะฮะ เพราะว่าวันนี้ก็ ถือว่าเป็น เขาเรียกว่า อีกก้าวหนึ่งของคนหลงทาง Channel นะครับ ที่ผมทำช่องขึ้นมาแล้วก็ ถือว่าเป็นเป็นเป็นก้าวที่ดีแล้วก็ มียอดคนติดตามขึ้นขึ้นมาก็พอสมควรแหละครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้เกียรติกด Subscribe แล้วก็ติดตามชมคลิปของคนหลงทาง Channel นะครับ ก็ขอบคุณไปทางหลายๆท่านนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไปยังพี่เอครับ คือพี่เอจากช่อง ยี่สิบสอง ล้อพาเพลินนะครับ ก็เป็นทั้ง ถ้าผมเป็นนักมวยนี่พี่เอก็เปรียบเปรียบเหมือนเป็นเทรนเนอร์เป็นพี่เลี้ยงนะฮะคอยให้คำแนะนำอยู่ข้างๆตลอดเวลาขอบคุณจากใจจริงครับพี่เอแล้วก็ขอบคุณมิตรสหายสายบรรทุกนะครับ ที่อ่า ยังไงอ่ะ บางบางทีผมก็ดีใจจนแบบ กับมิตรสหายจนจนพูดไม่ออกเนาะ ที่คอยให้คำแนะนำเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันยังไงฮะ อาจจะเอ่ยชื่อ ไม่หมดนะฮะ แต่ก็พยายามที่แบบนึกได้อย่าง ร้อยโทฮะ ร้อยโทยิดก็ขอขอบคุณ ที่ที่เราคอย ช่วยเหลือกันตลอดครับมีอะไรก็คุยกันแนะนำอ่าร้อยโทก็จะแนะนำเรื่องคลิปเรื่องอะไรก็คอนเทนต์ออกมาแนวไหนแล้วก็ อ่ากลุ่มนี้ฮะกลุ่มใจถึงพึ่งตื่น ก็คอยเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ อ่า เสียต้นแล้วก็ เสียปอน เพราะว่า intro ตัวใหม่นี่ผมก็เอา เสียงจากรถเสียปอนเข้ามาครับเพราะว่า intro ตัวแรกมันมันมีปัญหาทางด้าน ลิขสิทธิ์เขานิดหน่อยแต่เราก็แก้ไขไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณ ทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณไปยัง ทุกๆคนที่กดติดตามกด subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติดูคลิปของคนหลงทาง Channel นะครับ ก็ผมก็ สัญญาว่า อ่าเรามาถึง บันไดขั้น ขั้นมันอาจจะไม่ขั้นที่สูงนะแต่ว่ามันก็ยังขยับขึ้นมานิดนึง ก็สัญญาว่าเราจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ จะทำคลิปดีๆออกมา สู่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ส่วนจะเป็นแนวไหนก็ ผมก็บอกว่ามันก็แล้วแต่ สถานการณ์แล้วก็แล้วแต่หน้างานนะครับแต่ยังไงผมก็จะพยายามเก็บภาพเก็บคลิปแล้วก็มานำเสนอ ในช่องของคนหลงทาง Channel นะครับ ขอบคุณทุกๆคนครับที่ทั้งที่เอ่ยมาแล้วก็ อ่า มัน มันเยอะฮะผมผมไม่รู้จะบอกไงคือหลายคนมากที่ที่ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สหายสายบรรทุกทุกๆท่านครับที่เห็นรถชายเย็นปุ๊บก็กระพริบไฟให้กดแตรให้ครับผม ขอบคุณจากใจจริงจริงครับ ครับก็ขอขอบคุณไปยังทีมงานของธนทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่รัฐแล้วก็พี่มาร์กนะครับ โดยเฉพาะพี่มาร์กนะครับ ก็บางครั้งบางคลิปก็คอยมาเป็นตากล้องเป็นเป็นตากล้องถ่ายทำให้ครับผม ครับแล้วก็ ก่อนจบคลิปวันนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจกับคนหลงทาง Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ คนหลงทาง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ